มากแล้วนะ
ก็ต้องค่อยๆมาฟื้นใหม่
ใช่ค่อยๆมาคุยใหม่โยมก็พอนึกภาพออกนะว่าทำยังไงได้แต่ทำไมเห็นโยมผ่อนคลายมากเลยนี่ นะ
ก็ยังไม่ได้อะไรค่ะ
ล่ะโอเคโยมมา
รู้สึกผ่อนคลายดี
ผ่อนคลายดีนะ
ครับ
ใช่ไหม ผ่อนคลายนะ โยมแม่เป็นไงบ้าง
ผ่อนคลายดี
ผ่อนคลายดีนะยังไม่ตบตัวเองเลยอ่ะ เดี๋ยวต้องผ่อนคลายจนมือมันค่อยๆตวัดขึ้นมา <laughs> จริงๆนะ
เพราะไหล่มันปวด
จริงนะถ้าสมมติเราฝึกเนี่ยอาตมาจะอย่างนี้เลยอ่ะ มันจะเป็นลักษณะนี้ว่า สมมติเราปวดหลังเนี่ย เราจะค่อยๆขยับ เราขยับมันจะค่อยๆหาเรื่องเอ๊ะเราปวดแถวนี้จะทำไง เราสาธิตให้ดูมันจะเป็นท่าที่เราคาดไม่ถึงนะ มันจะค่อยๆเอ๊ะมันเอวมันจะมาก่อนละ มันก็จะหาทางตวัด เอวเดี๋ยวมันก็จะขึ้นซ้ายขึ้นขวาแล้วก็ดูมันเดี๋ยวมันอู้ มาแล้วไปเลยเดี๋ยวบางทีมันตกไม่ถึงมันจะส่งแรงมาเดี๋ยวมันก็ให้เราหมุนไปทางซ้ายหมุนไปทางขวานะเดี๋ยวมันก็ให้มันจับมันจะทำอะไรเนี่ยเราก็ดูไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันจะขึ้น ซึบอย่างนี้มันจะตบนี่ ปุ๊บโอ้โหเข้าเป้าเลย ไอ้ไหน แล้วมันจะหาทางเราเดี๋ยวมันหาจังหวะก่อน แต่เป็นที่ตรงนี้นะมันก็จะหาทางสะบัดเดี๋ยวมัน ปุ๊บโอ้โหคลายลงมาเลยเหมือนมีคนจัดกระดูกให้มันที่หมุนไป ไปแล้วเรียบร้อยแล้วนะอย่างนี้จริงๆนะสนุกมากนะค่อยๆฝึกไปนะจะได้ จอมยุทธนะเป็นไงอีกสองท่านจอมยุทธทั้งหลาย
มันก็จะเคลื่อนไปตรงที่เรามีปัญหาต้องการเคลื่อนไปหาอย่างนั้น
นะ นะ โอเค แล้วไงปู
ก็สบายดีค่ะ
สบายดีนะ
แต่ว่าที่พระอาจารย์บอกว่า มันจะหาเรื่องหาทางทำอ่ะใช่เพราะว่า
อืม
มันกูก็ไม่รู้กูอยู่ดีๆแบบว่า มันก็สามารถที่จะแบบบิดตัวไปด้านหลังอ่ะ
อืม
ได้มากกว่าซึ่งปกติไม่เคยทำได้
อืมอืม
แล้วก็รู้ว่าอ๋อมันเป็นเพราะว่าเราเมื่อยเอว
อืมอืม
แล้วมันก็จัดการทำให้เราเองเสร็จสรรพจนเราเองยังงงเลยบิดเข้าไปได้ยังไงเนี่ยบิดเข้าไปได้ยังไง
นะ นะ ในจังหวะนั้น โอ้โหทำไมอยากจะแนะนำหนังสือเล่มนี้จังเลยอ่ะนะไม่ใช่ของอาตมาหรอกนะแต่ว่า เผื่อไว้นะเผื่อ ถือว่าเราเป็น อะไรเราเป็นเพื่อนร่วมทุกข์นะ หนังสือที่อาตมาอยากจะแนะนำเนี่ยคือเล่มนี้เขาอธิบายดีนะก็คือหาซื้อได้ทั่วไปนะ เล่มที่หนึ่งคือเรื่องธรรมชาติบำบัดขจัดโรคใกล้ตัวนะ โอ้อธิบายเรื่องดนตรีสุขภาพดีมากๆเลยแต่ว่าจะพิมพ์ว่าจะเขียนยังไงยังคงเขียนไม่ได้ดีเท่าเขาอ่ะ นี่เล่มนี้เห็นที่สนามบินสุวรรณภูมินะเล่ม160 บาทนะ อีกเล่มหนึ่งมนตราบำบัดโอ้โหนี่ก็ ด็อกเตอร์สุภชัยจารุสมบัติเนี่ยอาจารย์สุภชัยก็ไม่ได้เป็นด็อกเตอร์ท่านไหนให้ก็ด็อกเตอร์ไปแล้วนะ ก็อธิบายอะไรที่เป็นวิทยาศาสตร์ได้ดีนะ ส่วนนี้อันนี้แถมไว้อีกเล่มหนึ่งของ นายแพทย์เปี่ยมโชคชลิตาพงษ์เนี่ยพูดเลยว่าทำไมคนเราป่วยนะแต่มาขอย้ำ2เรื่องนะ1นม นมเนี่ยนะการดื่มนมแล้วจะทำให้กระดูกผุ นะคนเดี๋ยวนี้เขาบอกว่าขาดแคลเซียมเนี่ยต้องกินนมความจริงยิ่งกินนมยิ่งกระดูกผุ นะเล่มนี้จะบอกนะและที่สองจะบอกว่า ของหวานทุกชนิดทำลายสุขภาพนะเราจะต้องไปลดเปอร์เซ็นต์มันลงนะ ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามที่ออกรสหวานเนี่ยคือกรดทั้งนั้นเลยนะเขาที่ไต้หวันเนี่ยนะเขาสอนเด็กด้วยการ เห็นโทษเห็นภัยของน้ำอัดลมคือเอาเป๊ปซี่เนี่ยเทลงไปในชักโครกเลยนะมันกัดชักโครกได้เลยนะ ก็คือว่าอะไรก็ตามที่มันมีฤทธิ์หวานทั้งหลายเนี่ยเขาบอกรวมไปถึงผลไม้ทุกชนิดด้วยนะทุกวันนี้โอ้โห น้ำผลไม้เต็มไปหมดเลยนะแล้วเราก็นึกว่ามันดีจริงๆแล้วกินบ้างไม่เป็นไรนะแต่กินมาก ทำลายสุขภาพนะเขาพูดเรื่องหวานกับเรื่องนมเนี่ย ละเอียดยิบมากเลยนะ อันนี้แต่ต้องไปหาข้อมูลจริงๆแล้วเดี๋ยวนี้เข้าอินเทอร์เน็ตแล้วไปหาคำว่าหวานคำว่าน้ำตาลนะจะเห็นโทษภัยมันมากเลย นี่ก็คือคร่าวๆทั้งหมดนะ เดี๋ยวเราเปิดเพลงที่แรงขึ้นกว่านี้อีกนิดนึงให้ฟัง1 นาทีแค่นี้นะ ฟังว่าไอ้นี่เมื่อกี้บอกให้แล้วนะ ยังไม่นั่นเป็นแค่เพลงที่เขา ออกมาทีหลังด้วยนะนี่ชุดที่เมื่อกี้เปิดให้เนี่ยเป็นชุดมาทีหลังนะ ของไต้หวันเขาออกมาประมาณแผ่นหนึ่ง300 กว่าบาท300 กว่าเหรียญคิดเป็นเงินไทย400 กว่าบาทเนี่ยนะ แล้วก็ ก่อนหน้านี้ออกมา20 ปีที่แล้วเนี่ย ลึกแรงกว่านี้ก็คือชุด5 ธาตุแต่วันนี้จะมาไม่ได้เอามานะให้ดูจากกล่องก็พอ <laughs> 6 ธาตุเดี๋ยวยุให้ไปเรียนกับอาจารย์เจียมแล้วไป เอากับท่านได้นะวันนี้จะมาเอาแค่แผ่นเดียวมานะแล้วว่าเป็นแผ่นที่ขอให้ทางบริษัทเขาปั๊มออกมามากๆแล้วก็เอามาให้โยมเนี่ยทำบุญใครทำบุญ200 บาท201 บาทขึ้นไป เอาไป1 แผ่น นั่นแหละนะให้ดูว่านี่คือเพลงรวมธาตุนะลองฟังดูสัก1 นาที เพลงมันจะมีความยาวตั้ง1 ชั่วโมงไง นะซึ่งเพลงทั่วไปเนี่ยจะมี3 นาที4 นาทีไอ้นี่เพลงละ27 นาทีอ่ะ มันเป็นเพลงโบราณที่เขาคิดแบบขึ้นมากระแทกลมปราณเข้าไปนะ แล้วโอ้โหจะเคลื่อนไหว มากเลยนะ อันนี้เป็นของอาจารย์เจียมเขาอุตส่าห์ไปสรรหามาให้ เปิดให้ดังเลย เปิดให้ดังเลยจะได้เห็นดนตรีทุกเม็ดทุกคลื่น ซึ่งไม่ใช่ดนตรีเดี่ยวๆเป็นการออกแบบเพื่อกระแทกอวัยวะภายใน แค่โยมนั่งเลยนะก็ สบายนะถ้ายืนแล้วจะหมุนเลย ให้ฟังเป็นตัวอย่างนิดหน่อย โอเค คร่าวๆนะ โยมฟังได้ว่ามีดนตรีกี่ชิ้นนะเป็นคอรัสที่ใหญ่มากเลยแล้วเดี๋ยวนี้หาไม่มีวงดนตรีที่เขาผลิตเพราะนี่เขาเกิดขึ้นจากการค้นคว้าของหมอ ในเซี่ยงไฮ้กับอะไรอีกสักที่หนึ่งนี่แหละนะ แล้วทีนี้ออกมาเกือบ20 ปีแล้วนะแล้วไม่มีคนใช้อาจารย์เจียมเนี่ยไปเอามาใช้นะตอนนี้เราก็เอาของอาจารย์เจียมมาสอนอีกทีหนึ่งนะ อันนี้ก็คือตัวอย่างนะหนังตัวอย่างนะ สุดท้ายถามปัญหาอะไรกันเล็กน้อยแล้วเราจะ ล่ำลากันแล้วนะเดี๋ยวอาตมาก็จะมี ที่อยู่ให้หรืออีเมลให้ได้เผื่อใครสนใจอาตมาก็จะ ตอบปัญหาให้ได้นะในอนาคตอาตมาจะทำหนังสือเล่มนี้ออกมาโดยเอาความรู้ของอาจารย์เจียม นะมาพิมพ์เป็นเล่มนะ สื่อที่เอามาวันนี้นะเพื่อให้โยมทำบุญแล้วค่อยเอาไปนะราคาเขาติดไปแล้วนะมีซีดีตรงนี้อาตมาจะมีแผ่นขูดนะทั้งหมดที่เอามาเนี่ยโยมทำบุญแล้วก็จะเอาไปนะได้นะ มีอะไรไหมตอนนี้ถามอะไรกันเล็กน้อยแล้วก็
แต่ขอเรียนถามเรื่องจัดกระดูก
เรื่องจัดกระดูกนี่เป็นเรื่องยากมากนะเพราะว่าคนที่จะจัดกระดูกเนี่ยหนึ่งต้องอยู่กับมันนานนะแล้วก็ ต้องคลายกล้ามเนื้อแล้วจัดกระดูกนะตรงนี้เป็นส่วนที่อาตมาสอนไม่ได้
หมายถึงวิธี
วิธีนะจริงๆแพทย์แผนไทยก็มีท่าตรงนั้นนะจัดกระดูกอยู่บ้างนะแพทย์แผนไทยมีบางท่า และเราเองก็สามารถจริงๆในคำดนตรีสุขภาพเนี่ยมันจะจัดกระดูกด้วยโดยตัวแต่ที่เขาเก่งถึงขนาดไคโรแพคติกที่เขาเป็นของฝรั่งหรือของจีนที่เรียกว่าเถียวเฉินจีจุยเนี่ย คนที่ทำเก่งจริงๆเนี่ยหาตัวยากมากนะ แต่เรารู้จักหลายคนในไต้หวันนะ การจัดกระดูกเนี่ยเป็นทางลัดเลยนะคือหมอเย่ที่มาจากไต้หวันเนี่ยเขาบอกเลยบอกว่า อันนี้ก็ขออภัยนะเขาคิดเขาพูดนะเขาบอกว่า นวดแบบไทยเนี่ยเสียเวลา นะใช้เวลาเป็นชั่วโมงเลยนะ เพื่อกดกล้ามเนื้อให้คลายนะ ของเขานี่เขาจัดกระดูกคลึกแล้วกล้ามเนื้อมันจะคลายโอ้โห เขากดเนี่ยเขาจัดกระดูกเนี่ยนะ กลับเดียวโอ้โหเห็นเดินออกไปเลย นะอาตมาเรียกเขาเป็นหมอเทพยดาเลย นะ แต่คนที่เก่งอย่างนี้อาตมาว่ามันไม่กี่คนนะแล้วเราก็นวดแผนไทยของเราต่อไป <laughs> นะว่าเราจะหาคนที่เก่งอย่างนั้นมันก็หาไม่ได้สักกี่คนนะการจัดกระดูกเป็นวรยุทธ์ขั้นสุดยอดเลยนะแต่คนที่จะทำได้มีไม่กี่คน
เคยได้ข่าวมีหมอมา แถวบางแค แต่ไม่มีโอกาสได้ไปพบ
โอ้เดี๋ยวนี้มีเยอะอาตมารู้จักในเมืองไทยกรุงเทพเดี๋ยวนี้มีหมอจากไต้หวันจากจีนแดงนะมาใช้ใบประกอบโรคศิลป์ของคนไทยนี่แหละนะ ไปเปิดคลินิกแล้วท่านจะรักษาอยู่ข้างหลังนะ อันนี้ก็ไม่ได้จะมาทุบว่าข้าวท่านหรอกนะ
แต่ก็อยู่จะไม่อยู่ประจำนานๆจะมาสักไม่กี่วัน
มีเยอะที่ยังรู้จักอาตมารับรองคนละที่กันอาตมารู้จักหลายคนเลยอาตมาก็อยู่ในแวดวงนี้นะแถวบางนาก็มีแถวโอ้เยอะแยะเลยหลายแห่งคนไต้หวันคนจีนเขาเข้ามากันละนะเพราะว่าคนที่ป่วยเรื่องพวกนี้มีเยอะ นะแล้วรักษาแล้วได้ผล นะแต่ว่าเราบอกแล้วนะถ้าโยมจัดกระดูกครั้งหนึ่งนะแต่โยมไม่ได้คลายกล้ามเนื้อเนี่ยกล้ามเนื้อมันจะดึงกระดูกออกไปเหมือนเดิม ใช่ไหมอัน3อย่างนี้ต้องไปพร้อมกันมันเป็นวัฏจักรคลายกล้ามเนื้อเอ็นหย่อนกระดูกเข้าที่โยมจัดกระดูกให้เข้าที่แต่เอ็นยังตึงกล้ามเนื้อยังเกร็งตัวมันจะดึงกลับ นะเพราะฉะนั้นทำ3อย่างนี้ไปพร้อมกันทั้ง จัดกระดูกคลายเอ็น คลายกล้ามเนื้อกล้ามเนื้อจะเกิดขึ้นตึงยอมกินแต่ของกรดกินเนื้อสัตว์เข้าไปเยอะๆกล้ามเนื้อมันก็กึกขึ้นมาดิใช่ไหมยอมต้องใช้ความร้อนดื่มน้ำเยอะๆเนี่ยดื่มน้ำก็เป็นปัญหานะเนี่ยถ้าไปไต้หวันจะบอกท่านไม่ได้เป็นโรคอะไรแล้วท่านดื่มน้ำน้อยไป แค่ไม่ดื่มน้ำนี่ก็เป็นปัญหาเพราะน้ำเป็นฤทธิ์ด่างไง ใช่ไหม เราคิดฟุ้งซ่านกินอะไรเยอะแยะนะแล้วไม่ได้กินน้ำความเป็นกรดในตัวมันก็มากไปร้อน เจอนะ น้ำก็เป็นเรื่องที่สำคัญเหมือนกันนะ ตอนนี้ล่าสุดเนี่ยนะเขาไต้หวันร่วมมือกับญี่ปุ่นเนี่ยส่งท่อเข้าไปในใต้ทะเล200 เมตรดูดน้ำใต้ทะเลขึ้นมาผลิตเป็นขวดขายเลย สุดยอดของน้ำ พลังแร่ธาตุอะไรเต็มยังบริสุทธิ์ไม่มี มลพิษเจือปนเลยขายแถวเซเว่นในไต้หวันเนี่ย เขาทำขั้นตอนให้เราดูเลย ขายดีด้วย ขายเป็นต้น มีคำถามอะไรไหม โอเคนะงั้นเราขอขอบคุณทุกท่านเดี๋ยวก็เชิญได้ตามสะดวกนะสาธุขอให้ทุกๆคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงและที่ดีกว่านั้นก็คือเอาความแข็งแรงไปช่วยเหลือคนอื่นด้วยนะสาธุ 7 อก็คือต้องปรับทั้งระบบไอ้ตัวแผ่นนี้ก็จะอธิบายไว้เยอะอยู่แล้วใช่ไหมตัวแผ่นนะ ก็คือปรับเรื่องอาหาร ปรับเรื่องอาหารให้มันเป็นฤทธิ์ด่างมากขึ้น แล้วก็นอน
เป็นไงลองไหม
ไม่เกิน4 ทุ่มใช่ไหม
ลองใช่ไหม
ก็คือกลับคืนไปสู่วิถีชีวิตคนโบราณ
ดีตัวเองใช่ไหม
นะขับถ่ายให้สม่ำเสมอ ใหม่ๆจะไม่สม่ำเสมอก็ต้อง
แล้วก็ติดใจ
ออกกำลังกายนะเพราะตอนนี้มันเหมือนกับไอ้ตัวป้องกันธรรมชาติเดิมมันหายไปแล้ว
แล้วก็
แล้วก็ใหม่ๆจะต้องเอาพวก
ด้านนี้ก็ใช้ได้นะ
ยาขับถ่ายสารพิษ
เจ็บเจ็บใจ แต่พอ
ของบางเจ้า
เสร็จ หายหายแล้วไม่เจ็บแล้วนะ
เช่นยาขับเมือกมันอาตมาเห็นมีหลายเจ้านะ
ดี เคยไปถูกที่ไต้หวันตีมาแล้ว
ยาขับเมือกมันยาถ่ายไขมัน
เจ็บจริงๆนะ แล้วเพาะตรงเนี้ยเลอะเลย
ก็เอามาทะลวงมันก่อนสักช่วงหนึ่งแต่ไม่ต้องพึ่งมันทั้งชีวิตหรอก
ซื้อมาอันนึงค่ะ ก็ราคาอย่างนี้จริง
ทะลวงมันออกไปก่อน
ถาวรนะเนี่ย
แล้วก็กินของใหม่เข้าไป
ๆแต่หายนะคุณ
แล้วก็
ใช้เจนนี่ที่เป็นซี่ไม้ไผ่กับสู้ไม่ได้นะเจ็บปวดมากเป็นเจนนี่จริง
นอน ในระหว่างก็ต้องคิดในแง่บวก เห็นอะไรออกเป็นเชิงบวก
ทำเป็นซี่ไม้ไผ่จริงๆ